ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนนี้กันดีกว่านะครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงคืนวันนี้ ความรู้สึกแฟนอาเซียนเวียดนามหลังได้เห็นจุดโทษท้ายเกมคว้าชัยเหนือมาเล เรามาดูความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนกันบ้างดีกว่าหลังจากที่ทางทีมชาติเวียดนามสามารถเอาชนะทีมชาติมาเลเซียไปได้แบบฉิวเฉียด สองต่อหนึ่ง และก็หืดจับแต่ก็เป็นสามคะแนนที่ล้ำค่าของพวกเขาเพราะขึ้นเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนแบบเหนียวแน่น เรามาเริ่มกันด้วยที่คอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนกันละกันเขาได้บอกว่าจังหวะนั้นสมควรเป็นจุดโทษหรือไม่นั้น พูดถึงช็อตเหงียนวันตวนล้มในเขตโทษและก็เป็นประตูชัยของเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมานี่เป็นเกมที่ยากจริงๆมาเลเซียเล่นได้ดีมากผมคิดว่าเวียดนามยังมีประสบการณ์มากกว่าที่จะจบในเกมนี้แต่หลังจากนั้นทั้งหมดเรามีความสุขกับผลการแข่งขันในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา ขอแสดงความยินดีกับทางเวียดนามไปทำให้ทาง ยู เอ อี พบกับความพ่ายแพ้นัดสุดท้ายแม้ว่าเรามาเลเซียจะแพ้ในแมตช์แมตช์นี้แต่ฉันก็ยังมีความสุขเล็กน้อยที่เวียดนามจะได้เข้ารอบสามของรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกเวียดนามคือทีมที่ดีที่สุดทั้งหมดเลยนะ คอมเมนต์ต่อมานะผมก็ได้บอกว่าความผิดพลาดของผู้ตัดสินนั่นเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าต้องบอกว่ามาเลเซียเล่นได้ดีในนัดนี้พวกเขามีการเปลี่ยนแปลงมากมายและก็เล่นได้ดีกว่าทางอินโดนีเซียอีกนะ คอมเมนต์ต่อมานะฮะยินดีด้วยเวียดนามมาเลเซียเล่นดีแค่ไม่มีโชคเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาครับฉันค่อนข้างผิดหวังกับการตัดสินของผู้ตัดสินแต่เวียดนามก็เล่นได้ดีมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาครับยินดีด้วยเวียดนามเกมนี้เราโชคไม่ดีหวังว่าเวียดนามในนามทีมชาติอาเซียนจะผ่านเข้ารอบสามคัดบอลโลกรอบคัดเลือกพวกเราชาวมาเลเซียจะสนับสนุนทีมอาเซียนขอบคุณเป็นอย่างมากนะ คอมเมนต์ต่อมาครับผู้ตัดสินให้จุดโทษกับทางเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาครับมาเลเซียเล่นได้ดีไม่ได้คาดหวังเป็นเกมที่ยากสำหรับทางเวียดนามในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับหวังว่าพวกคุณจะพ่ายแพ้ในเกมกับทาง ยู เอ อี พวกคุณยังไม่สมควรผ่านเข้ารอบสาม คอมเมนต์ต่อมาครับขอแสดงความยินดีกับทางเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมานะฮะขอแสดงความยินดีกับทางเวียดนามจากทางมาเลเซียแม้ว่ามาเลเซียจะแพ้แต่เวียดนามและมาเลเซียก็ยังเป็นเพื่อนกันหวังว่าเวียดนามจะเข้ารอบที่กาตาร์และก็ทำให้อาเซียนภาคภูมิใจด้วยรักและความเคารพจากทางมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับทางเวียดนามจากประเทศไทยไปบอลโลกเพื่ออาเซียนด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมามาเลเซียทำได้ดีแต่โชคไม่ดีเท่านั้นขอแสดงความนับถือด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาครับเกมนี้มาเลเซียเล่นได้ดีทั้งสองทีมมีการแข่งขันเท่ากันแต่ทีมของเราโชคดีกว่าเคารพมาเลเซียและก็ยินดีด้วยนะเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นเกมที่ดีของทางมาเลเซียขอให้โชคดีเวียดนามคุณสามารถเอาชนะ ยู เอ อี และก็เป็นตัวแทนของอาเซียนอินโดนีเซียยังตามหลังคุณอีกต่างหาก สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะผมของทางเวียดนามนั้นจะลงสนามพบกับทางเจ้าภาพ ยู เอ อี ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนจะเตะกันเวลาเดิมที่สนามซาบิลสเตเดียมส่วนมาเลเซียจะพบกับทางทีมชาติไทยในวันที่ สิบห้า มิถุนายนจะเตะกันเวลาเดิมก็คือ ยี่สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปตามเวลาของประเทศไทยที่สนามอัลมัดคูฟสเตเดียมนั่นครับ เป็นว่างานนี้ต้องยอมรับความจริงนะผมว่าทางเวียดนามนั้นทำได้ดีที่สุดแล้วและเขาก็เป็นหนึ่งในตัวแทนของอาเซียนของเราซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าเขาสามารถชนะ ยู เอ อี ได้เขาจะขึ้นหัวตารางคะแนนไปเป็นเข้ารอบคัดเลือกรอบสามในศึกคัดบอลโลกในครั้งนี้อย่างแน่นอนก็ฝากพวกเขาไว้กันด้วยนะครับเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เวียดนามกันด้วยนะจ๊ะถือว่าเป็นตัวแทนของพวกเราก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ไฟยังมีนากามูระลั่นขอคืนฟอร์มเก่งช่วยโยโกฮาม่า หลังจากที่ทางเพิ่งทำสถิติในการลงสนามในเวทีเจลีกครบ สี่ร้อย เกมในเกมที่คานากาวะดาร์บี้แมตช์แพ้กับทางคาวาซากิฟอนตาเล่เมื่อสัปดาห์ก่อนโดยทางชุนสุเกะนากามูระแข้งวัย สิบสอง ปี ของทางโยโกฮาม่า เอฟ ซี ออกมาเปิดเผยมาว่าอยากจะลงสนามช่วยต้นสังกัดให้มากกว่านี้เพื่อจะพาทีมพ้นวิกฤตในการหนีตกชั้นในครั้งนี้ โดยตำนานฟรีคิกทีมชาติญี่ปุ่นกลายเป็นนักเตะคนที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะในประวัติศาสตร์ที่ลงเล่น สี่ร้อย เกมแต่ผลปรากฏว่าก่อนหน้านี้เขาโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานบริเวณเอ็นร้อยหวายทำให้ต้องพักการแข่งขันไปถึง สอง เดือนโดยเพิ่งจะกลับมาลงสนามได้ในเกมล่าสุดอย่างไรก็ตามเจ้าตัวหวังว่าจะเรียกฟอร์มเก่งและก็ใช้ประสบการณ์มาช่วยทีมให้อยู่รอดปลอดภัยในซีซั่นนี้ โดยเขาได้บอกว่าผมเห็นหลายคนพูดถึงสถิติที่ทำมาได้นะฮะมาสักพักหนึ่งแล้วซึ่งก็รู้สึกดีที่ทำมันได้แต่ก็ต้องขอโฟกัสกับผลงานมากกว่าอีกทั้งขอบคุณทุกคนที่ร่วมแสดงความยินดีกับสถิติที่เกิดขึ้นมิดฟิลด์ซ้ายสังหารให้สัมภาษณ์ถึงสถิติของตนเองกับทาง Soccer Magazine dot Japan โดยตอนนี้ร่างกายของผมดีขึ้นมามากเลยนะอยากจะลงสนามช่วยทีมให้เยอะๆครับ ซึ่งผมนั้นได้คุยความชัดเจนกับทางโทโมโนบุฮายากาวะโค้ชแล้วเขาก็สนับสนุนผมเต็มที่เพียงแต่ว่าแผนการเล่นอาจจะทำให้ผมไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีอีกทั้งยังไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกแต่อย่างไร ก็ถือว่างานนี้ผมก็พร้อมสู้นะฮะ และก็พร้อมจะเบียดแย่งเป็นแกนหลัก ผมรู้ดีว่าอายุอยากจะมีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ถึงอย่างไรก็ตามผมก็อยากจะโชว์ศักยภาพ และก็สร้างจุดเปลี่ยนให้กับทีม ใช้ประสบการณ์ที่มีช่วยทีมให้รอดพ้นสถานการณ์ที่เป็นอยู่ นากามูระคนนี้ร่ายยาวขนาดนี้ ทั้งนี้ซีซั่นนี้อดีตแข้งกลาสโกเชลติกลงสนามไปแค่สี่นัดเท่านั้นในปีนี้ อีกทั้งโยโกฮาม่า เอฟ ซี กำลังจะจมบ๊วยของตารางคะแนนในศึกเจลีกในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฟาบิโอลิมาควงอาลีมัตคูปซัดคนละสองเม็ดก่อนจะพา ยู เอ อี ไล่ถล่มอินโดนีเซียขาดลอยไป ห้าต่อศูนย์ จ่อเข้า สิบสอง ทีม สุดท้ายโซนเอเชียตามเวียดนามที่เบียดเอาชนะมาเลเซียไป สองต่อหนึ่ง โดยนัดสุดท้าย ยู เอ อี ต้องไปชิงแชมป์กลุ่มกับทัพดาวทองในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ ในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่ม G เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยศึกคัดบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่ม G ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะฮะ ในคู่ที่สอง ซึ่งแข่งขันกันเมื่อวานนี้ตามเวลาของประเทศไทยก็คือ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที โดยเกมครึ่งแรกนั้น ยู เอ อี พยายามจะเปิดเกมรุกเข้าใส่ แต่ทางอินโดนั้นพยายามรับอย่างเหนียวแน่น แต่ก็ต้านไปเพียงแค่ ยี่สิบสาม นาที ก็โดนเจาะจนได้จากการยิงของอาลีมัตคูป ให้ ยู เอ อี ขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ หลังเสียประตูไปอินโดเริ่มเสียกระบวนการ เมื่อทางฟาบิโอลิมาก็ยิงให้ ยู เอ อี หนีไปเป็นอีก สองต่อศูนย์ ในเวลาเพียงแค่ ห้า นาที และก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ มาต่อกันที่ครึ่งหลังเล่นได้เพียงแค่ สาม นาที ยู เอ อี ก็ซัดไปอีกหนึ่งนะฮะ เมื่อได้จุดโทษจากทางอาลีมัตคูป รับหน้าที่สังหารไม่พลาดเข้าไป ทำให้ทาง ยู เอ อี นั้นนำห่างไปเป็น สามต่อศูนย์ อินโดนีเซียพยายามที่จะเปิดเกมสู้แล้ว แต่ก็เสียบอลง่ายจนเกินไป เมื่อทางฟาบิโอลิมาก็มงในกรอบเขตโทษเข้าไปอีกนะฮะ ทำให้ทาง ยู เอ อี นั้นหนีห่างไปเป็น สี่ต่อศูนย์ ในช่วงนาทีที่ ห้าสิบห้า โดยเกมส่วนใหญ่นั้นเป็น ยู เอ อี ที่คุมเกม และท้ายเกมในช่วงนาทีที่ แปดสิบหก ก็มาได้อีกเม็ดนะฮะ เป็น ห้าต่อศูนย์ จากการยิงของอาลีแอมโบร และเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ สาม นาที ยู เอ อี ก็ลงมาเซตเกมไม่ได้จังหวะมากมาย และสองทีมก็ทำอะไรกันไม่ได้เพิ่มเติม จบการแข่งขัน อินโดนีเซียนั้นก็แพ้ให้กับทาง ยู เอ อี ไป ศูนย์ต่อห้า ทำให้ทางอินโดนีเซียนั้นจบทัวร์นาเมนต์เป็นอันดับสุดท้ายของกลุ่ม ส่วนทาง ยู เอ อี ไปลุ้นแชมป์กลุ่มกับทางเวียดนามในเกมสุดท้ายที่พบกันเองกันต่อไป ส่วนผลอีกคู่นั้นเวียดนามเฉือนเอาชนะมาเลเซียบุดหวิดไป สองต่อหนึ่ง ทำให้ทางเวียดนามนั้นนำเป็นจ่าฝูง มีทั้งหมด สิบเจ็ด แต้มมากกว่าทาง ยู เอ อี รองจ่าฝูงแค่ สอง คะแนน สำหรับโปรแกรมนัดสุดท้ายของกลุ่ม G จะแข่งขันกันในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ที่จะไปคู่ระหว่าง ยู เอ อี พบกับทางเวียดนาม และก็ไทยพบกับทางมาเลเซีย โดยจะแข่งขันพร้อมกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ตามเวลาของประเทศไทยนะครับ นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ก็เวียดนามอันดับหนึ่ง ยู เอ อี อันดับสอง ไทยอันดับสาม มาเลเซียอันดับสี่ และก็ทางอินโดนีเซียอันดับที่ห้านั่นครับ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ